เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่รายการเกมอย่างว่า EP ที่ 62 กันแล้วเนาะก็ในส่วนของคลิปในวันนี้ก็ แนะนำว่าเชื่อว่าไม่ใช่แนะนำสิเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบกับเกมนี้มากๆเลยเพราะว่าจากที่แบบหลายๆคนเห็นคอมเมนต์มาชอบขอแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับแนวๆคล้ายๆกันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะแต่ว่าก็ถือว่าน่าจะตรงโจทย์อยู่ผมว่านะครับก็ในส่วนของคนที่ดูรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะเล่นก็ลิงก์จะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ตรงนั้นเนาะโอเคเนาะซึ่งผมจะรีวิวแบบไวๆนะแล้วก็ไม่ spoil อะไรเยอะแยะนะครับอันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อหลายคนแบบไม่ชอบนะครับอันนี้ผมมันที่จริงหลายคนก็ไม่ชอบจริงแหละ <laughs> นะครับก็ในส่วนของ EP นี้ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Summer Camp นะครับก็ในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมให้ไปที่9คะแนนเลยต้องบอกไว้ก่อนว่าในส่วนเนื้อเรื่องเกมนี้ไม่ได้ยาวมากนะครับคือแบบเป็นเนื้อเรื่องที่แบบว่าไม่ได้ สั้นไม่ได้ยาวอยู่ในระดับที่ กลางๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยมีความตื่นเต้นเอามากๆนะครับมีความตื่นเต้นจริงๆแล้วก็บวกกับเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยมีการดำเนินเรื่องที่แบบดีดีมากๆซึ่งหลายๆคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะขอกันแบบนี้นะแต่ว่าอาจจะมีอยู่บางส่วนที่ไม่ชอบอันนี้ผมก็เข้าใจอยู่นะครับอันนี้อยากให้ลองเล่นกันดูก่อนเนาะซึ่งผมจะไม่ spoil อะไรเพิ่มนะเพราะว่าแม่งถ้าเกมนี้แบบ spoil ขึ้นมานิดนึงนี่แม่งรู้หมดเลยคือมันจะจบได้ทันทีเลย <laughs> คือแบบมันด้วยที่ว่าตัวเกมมันไม่ได้ยาวมากนะครับมันเลยแบบว่าพูดอะไรเยอะไม่ค่อยได้เนาะก็อันนี้ให้ทุกคนลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับในส่วนเรื่องภาพก็ให้ไปที่9เหมือนกัน โดยที่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมีความสนุกนะคือมีการดำเนินเรื่องที่ดีนะครับภาพเขาก็ต้องทำให้มันเป็นแบบนั้นไปด้วยซึ่ง มันเลยดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของความแบบว่าความสมจริงความอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอ้โหใช้ได้เลยนะเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบแบบนี้นะครับอันนี้ก็เชียร์เลยว่าใช้ได้เลยและ ในส่วนของตัวละครก็น่ารักด้วยนะครับ ในหลายๆด้านเลยผมเชื่อว่าน่าจะชอบกันแน่นอนนะเพราะว่ามันถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของภาพนะครับก็เสียงเนี่ยไม่ออกความคิดเห็นเลยเพราะว่ามันไม่มีนะซึ่งมันอาจจะมีบน PC นะครับแต่ว่าผมเนี่ยเวลาทดสอบเนี่ยผมจะทดสอบในมือถือเท่านั้นนะเพราะว่าในส่วน PC ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับในส่วนด้านเกมแล้วก็ ผมเชื่อว่าใน PC น่าจะมีเนาะในส่วนของ เกมนี้นะครับก็ขอไม่ออกความเห็นในส่วนของเสียงก็แล้วกันนะครับ ด้าน gameplay ก็เหมือนกันเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบแน่เพราะว่าผมให้0เลยคือให้0นี่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคือมันไม่มีอะไรระบบอะไรเลยนะครับคือแบบตัวเกมมันจะมีแบบความแบบว่า ถามตอบเท่านั้นนะครับคือถามตอบก็เป็นคำถามที่ง่ายมากๆเลยนะครับซึ่งก็อาจจะมีแบบบางจุดนะที่แบบว่า ถ้าอยากจะเจอฉากอย่างว่าก็อาจจะต้องตอบให้มันตรงประเด็นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะยากไปในส่วนนี้นิดนึงนะแต่ผมว่ามันไม่ยากหรอกมัน คือแม่งคำด่าของเขามันเหมือนจะเป็นคำตอบให้อยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็เลยให้ขอให้ศูนย์ไปแล้วกันเนาะในส่วนของเกมนี้นะมันไม่มีอะไรเลยนะครับ เล่นง่ายมากๆเลย หลายคนน่าจะชอบนะครับ ก็ในส่วนคะแนนรวมก็เอาไปที่ 8.5 เลยแล้วกันนะครับ องค์ประกอบรวมๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็แนะนำว่า ลองไปเล่นกันดูนะ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบแล้วก็ถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ EP ที่ 62 นะครับ ผมจะไม่พูดอะไรอีกเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน EP ที่ 63 กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นเกมอะไรต่อเนาะสำหรับ EP นี้ก็ขอให้สนุกแล้วก็ enjoy เลยครับ